แว่นตาหายครับท่านผู้ชม โอ้ยจะเอาแว่นตาไปทีมใช้บ่เทือกก็ได้ <laughs> แน่บ่เห็นแล้ว เลขแมลี่เลขลับแมลี่ครับผม เพิ่นให้มามื้อนี้ ตามจริงไปถ่ายคลิปทั้งกาฬสินธุ์เพิ่นก็บอกอยู่แล้วว่า เดี๋ยว วันที่สิบหกวันที่หนึ่ง เดี๋ยวช่วงประมาณสองสามโมงค่อยโทรมาเพิ่นว่า พอดีพอเที่ยงได้ให้แอดมินของเฮา โทรไป ปรากฏว่าได้มาสามตัวพอได้ครับงวดนี้ งวดก่อนให้มาหกสี่กับสี่หนึ่งว่าสั่น สี่หกกับ กับสี่หนึ่งงวดก่อนเนาะ เมลี่พอเพิ่นมีโชคมีลาภเพิ่นถือหลายเติบอยู่ตัวงวดก่อนนี่ งวดนี้เพิ่นว่ามาสามตัวเสียเงิน หลักแสนละเพิ่นว่าออกกระเป๋าใหม่เตรียมไว้แต่ใส่เงินแสนว่าสั่น <laughs> อยู่ตรงไหนตรงหน้าครับท่านผู้ชม อยู่ตรงไหนตรงหน้า กำลังเฮ็ดโต๊ะไว้จะนั่งกินข้าว บรรยากาศเย็นๆลมพัดดีๆมื้อนี้ กราบสวัสดีครับกราบสวัสดีทั้งสิบท่านนะครับผมเนาะพอเที่ยงก็จะบ่ได้ ไลฟ์สดโดนครับมื้อนี้จะไม่ไลฟ์สดนาน เพราะว่าบ่มีเป็นตาบ่เห็นเลยหาไสก็บ่เห็นแหม เอฟ ซี ท่านได้เขียนมาก็จะค่อย ก็เบิ่งใกล้ๆเอาเนาะ <laughs> เอาเอาเบิ่งเบิ่งตัวเลขของเซียนมงคลก่อนเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขของเซียนมงคลเป็นโค้งสุดท้ายครับผมเพิ่นให้มา แต่ว่าเลขเพิ่นส่วนมากเขาก็เข้ามาเป็นโค้งสุดท้ายนี่แหละที่เขาทั้งล่างทั้งบน เซียนมงคลบอกว่าเลขหลักมีศูนย์มีหนึ่งมีสามมีสี่มีเก้าล่างมีศูนย์มีหนึ่งมีเจ็ดมีแปดมีเก้าตัวนี้คือเลขหลักมัน ตาไผมักวิ่งมักเมื่อยนี่กะวิ่งหาล่องสามนะครับผมเนาะ จับคู่ให้ก็จะหลายชุดเนี่ยครับผมกะลองมาฝากท่านผู้ชมแฟนช่องเพราะว่าท่านได้ชื่นชอบเนาะ วิ่งหาล่องสามจับคู่ให้ ห้าสามสอง สามห้าสามแล้วก็เก้าห้าสามสี่ศูนย์สามสามศูนย์แปดแล้วก็เก้าศูนย์แปด เลขสามตัวเนาะแต่ว่าเซียนมงคลบอกว่าเน้นให้เป็นสามห้าสามครับ สามห้าสาม เลขกลางเพิ่นจะให้วิ่งสี่ล่องเก้า จับคู่ให้ห้าสามห้าเก้าแล้วก็ ห้าแปด อีกข้างหลังอีก แม่นบ่ล่ะ แม่นอยู่เว้นมีข้างหลังมีอยู่บ่นี่ โอ้ยบ่แม่น อ๋อนี่ไง สี่หกสี่เก้าสี่สามแล้วก็ห้าหกห้าเก้าห้าสี่หกสี่ เจ็ดสาม วงกลมให้เน้นให้เป็นสี่เก้ากับสี่สามนะครับท่านผู้ชมเนาะอันนี้เป็นเลขของเซียนมงคลเพราะว่าท่านใด เคยเอาไปมีโชคมีลาภกับเซียนมงคลเนาะว่างวดที่ผ่านมานี่ก็หลุดคือกันครับเซียนมงคลก็หลุดแต่ว่างวดก่อนนั่นเขาทั้งล่างทั้งบนเขาทั้งสามตัวงวดออกหนึ่งศูนย์หกนั่นเพิ่นให้หกศูนย์หกหนึ่งศูนย์หกศูนย์หนึ่ง แล้วก็ศูนย์หกแล้วก็ เจ็ดศูนย์เนาะงวดนั้นปรากฏว่าเพิ่นเขาเขาล่างเขาบนเขาสามตัว เป็นโค้งสุดท้ายที่เราเพิ่นให้มาก็ลองไปพิจารณาเบิ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเพื่อว่าท่านใดไปอาจจะมีตัวเลขที่ว่าเจ้าของคิดไว้อยู่แล้วไปเห็นเลขเสี่ยงมันค้นเข้ามาอีกอะเออมันมีตัวไหนที่มันคล้ายๆกันเฮาอยากลงทุนจังซี่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ มันเฮาอยากลงทุนก็สามารถเอาลองไปพิจารณาเบิ่งได้ นี่ครับ เดี๋ยวพอเที่ยงให้เบิ่งอีกครั้งหนึ่งก่อนจะไปหา เลขลับของแมรี่ วิ่งบนเนี่ยให้วิ่งหาล่องสามจับคู่สามตัวให้หาสามสองสามห้าสามแล้วก็เก้าห้าสามสี่ศูนย์สามสามศูนย์แปด แล้วก็เก้าศูนย์แปดครับผม จับคู่สองตัวล่างเลขวิ่งเลขเมื่อยนี่เพิ่นให้วิ่งสี่ล่องเก้าจับคู่ให้ห้าสามห้าเก้าแล้วก็ห้าแปดตัวนี้เน้นห้าสาม แล้วก็ชุดนี้อีกชุดหนึ่ง ชุดนี้อีกชุดหนึ่งก็เป็นสี่หก สี่หกสี่เก้าสามสี่ห้าหกห้าเก้าห้าสี่หกสี่เจ็ดสามตอนเน้นให้เป็นสี่เก้ากับสี่สามครับผมเนาะอันนี้เป็นเลขล่างครับผมพนว่า เอามาฝากท่านผู้ชมแฟนช่องเอาวันนี้เตรียมซื้อปากกาครับท่านผู้ชมเดี๋ยวพอเที่ยงจะไปไวๆ อยู่ได้บ่โดนแว่นตา <laughs> บ่มีแม่บ่เห็น <laughs> โอ้ยอย่างหัวเจ้าของ เฮ็ดแว่นตาเฮียครับท่านผู้ชมโอ้ยเนาะให้มาสามตัว จดไว้เบิ่งเด้อครับท่านผู้ชมลองเอาไปเสี่ยงโชคเบิ่งเนาะว่างวดที่ผ่านมาเมลี่บอกสู่พอเที่ยงฟังว่า เพิ่นให้มาแค่สี่หกกับสี่หนึ่ง เมลี่เพิ่นกับฟาดทั้งสี่หนึ่งหนึ่งสี่สี่หกหกสี่ห่วย ได้ใบสีม่วงอยู่ตัวเพิ่นว่า งวดนี้ได้ออกกระเป๋ามาอย่างดีได้ไปจะเตรียมใส่เงินแสนว่าซั่น <laughs> กันสามตัวนี่ใส่เงินแสนคัก แม่สิกาเอาจักสองแสนเพิ่นว่างวดนี้ เออลองเบิ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ กราบสวัสดีเด้อครับกราบสวัสดีทุกทุกท่านครับผมทั้งสี่สิบเจ็ดท่านท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่เด้อครับท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าช่วงนี้พอเที่ยงช่องสตาร์ดา channel แห่งถือปิดกัน ถือปิดกันกันมองเห็นครับผมถ้าเข้าไปเบิ่งใน YouTube นี่จะบ่ค่อยเห็นแต่ว่าท่านใดเข้าไปกดซื้อคำช่องว่าสตาร์ดา channel แล้วก็กดเบิ่งโหลดครับจะเห็นคลิปที่หันหลาย เอาครับผม เลขเพิ่นจะมีเลขสามตัวสองชุดชุดหนึ่งเป็นเลขที่ได้มาจาก งวดก่อนเพิ่นส่งมาให้เป็นเลขลับมันล่ะครับแต่งวดหนึ่งจะเป็นของธูป ธูปนางพญา แล้วก็มีสองตัวมานำสามชุด นี่ครับท่านผู้ชม ตัวนี้จะเป็นเลขที่ เลขซ่องที่เพิ่นให้มาเนาะเลขลับ เป็นสี่ห้าหกสี่ห้าหกเลขสามตัวเลี่ยงเลยโอ้ลมดีเนาะ สี่ห้าหกแต่ฟังนี่เป็นลูกเลขทูบนางพญาครับเพิ่นให้ห้าแปดห้า สองตัวก็มีหกห้าสามแปดละกะเก้าสอง สี่ห้าหก อันนี้เป็นเลขซ่อง ที่ว่าเป็นตัวลับมันละครับที่เมลี่เพิ่นเคยมีโชคมี มีดวงกับตัวเลข ซ่องที่ครูบาอาจารย์เพิ่นส่งมาให้หรือว่า รับมาจากไสเราพอเที่ยงกับบ่ฮู้พอเที่ยงถามอยู่ เอฟ ซี นี่อ้อยบินนี่ถามอยู่แต่ว่าเพิ่นบ่บอกเพิ่นว่า ปล่อยมันเป็นความลับเพิ่นว่า แต่ว่ากระถา เสียวโหลดเพิ่นว่าท่านได้ขึ้นชื่นชอบเนาะสี่ห้าหก เลขทูปก็เป็นได้เป็นห้าแปดห้าจับคู่สองตัวก็ได้หกห้าสามแปดแล้วก็เก้าสอง เป็นของงวดวันที่หนึ่งธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะครับผมเนาะ ไปมาก็ลองไปพิจารณาเบิ่งครับผมถืออกถือใจท่านผู้ชมแฟนช่องหรือบอกะแล้วแต่ท่านจะพิจารณาเองเพราะว่าเมลี่ให้มาอย่างสี่พอเที่ยงกะ เอามาแบ่งปันให้พี่ให้น้อง แบ่งปันให้พี่ให้น้องครับผมเพิ่นบอกมาสองจุดแล้วก็เลขสองตัวสามจุดนี่กะ ลองไปพิจารณาเองเนาะครับผมเนาะ ได้ยินว่าเลขดังอยู่ได้นี่สี่ห้าหก กับห้าแปดแปดห้านี่ หกห้าห้าหกกับห้าแปดแปดห้านี่ดัง ได้ยินชาวบ้านเขาเจ้าว่าเนาะ <laughs> เอาเบอร์คอมเมนต์กันนะมีคอมเมนต์บ่ก็สิบ่มีเนาะ <laughs> บ่เป็นอย่างเนาะครับผมเนาะ อันอันคันคอมเมนต์มากกับพอเที่ยงกะ อ่านยากคือกันละช่วงนี้เพราะว่าบ่เห็นแว่นตานี่โอ้ยเนี่ยบ่เห็นได้ครับท่านผู้ชมคันบ่ตัวใหญ่อีหลี สายตาก็ไปเบิดละฟ้าฟางไปเบิดละเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ สี่ห้าหก เป็นเลข ลับที่มีคนส่งมาให้เมลี่ ห้าแปดห้าเป็นเลขทูบนางพญาที่เมลี่เพิ่นจุดขึ้นแต่ว่าเลขสองตัวนี่พอเที่ยงหมู่จักที่มาที่ไปครับผม หกห้าแล้วก็สามแปดแล้วก็เก้าสองบ่ เนี่ยเห็นบ่เบิ่งจังสียังบ่ค่อยจะเห็นชัดเจนเนาะเก้าสองล่ะครับผม ตรงนี้บ่ฮู้จักที่มาที่ไปเพราะว่า บางเพิ่นก็ยากเพราะเพิ่นเนาะเฮาไปถามเพิ่นก็บอกว่าตัวนี้เพิ่นก็แคป แคปหน้าจอมาให้เพิ่นก็บอกว่าตัวนี้เป็นเลขลับตัวนี้เป็นเลขธูปแต่ว่าตัวนี้เพิ่นบ่ได้บอกก็สิตัดออกมาจากนี่มั้งนี่ ตัดมาจากหกห้าจากสี่ห้าหกนี่มั้ง เป็นหกห้าห้าหกเนาะ เอาครับท่านผู้ชมก็จะมีประมาณนี้แหละครับเลขเมลี่ก็บ่หลายตัวครับผมเนาะ ก็ยังเพิ่นบอกครับงวดนี้เพิ่นว่าให้จะเพิ่นจะให้มาสามตัวก็ปรากฏว่าได้สามตัวอีหลีครับแต่ว่าพอเที่ยงว่าน่าจะเป็นชุดนี่ละสี่ห้าหกนี่เลขสามตัวอาจจะได้แต่สามตัวนี่หรือว่าสองตัวนี่นำบ่ เป็นหกห้าสามแปดหรือว่า เก้าสองนี่ล่ะ อันนี้มันแบบว่าคุยกันทางไลน์นะครับส่งขอเพิ่นเพิ่นก็ส่งไลน์มาให้ มันบ่ได้เว้าจากันก็เลยบ่ได้ถาม ว่าตัวเลขนี้ สามตัวนี้มาแต่ใสแต่ว่าตัวนี้ชุดนี้ก็คือหูอยู่เพิ่นเขียนมากำกับบอกตัวนี้เป็นเลขซ่องตัวนี้เป็นเลขนางพญาถูกนางพญาเนาะ ผู้ใดเนาะวันนี้เนาะพอเที่ยงคือเสียนหงเนาะวันนี้เนาะ มีเลข ป้าอีหยังน่ะเนาะนี่ ป้านกโอ้เลขป้านก แม่นบ่ครับ เลขป้านกนี่ก็เป็นเลขชุดเก่าครับผมนี่ เพิ่นบ่ฝันพอเที่ยงไปติดตามหรอครับ เมื่อวานนี่แม่นป้านกเพิ่นก็ไปฟอกไตเนาะ ฟอกไตเมื่อก่อนนี่ก็ว่าบ่ฝันพอเที่ยงมาพอเที่ยงก็ฝากไปติดตามเลยเพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นก็บอกหลายคนหลายท่านอยู่แต่ว่าเพิ่นบ่ฝันอีก เพิ่นฝันเท่านั้น ฝันเท่านั้นก็คือเดี๋ยวพอเที่ยงของอนุญาตหาก็เด้อครับท่านผู้ชม มีเท่านั้นล่ะครับ คือสิบ่มีอีกแล้วเพราะว่าเพิ่นไปฟอกไตเมื่อวานเพิ่นก็เมื่อยก็คือสิบ่ได้มีความฝันละมั้ง เพราะว่าเป็นคนป่วยเนาะฟอกไตทุกสองสามมื้อสองสามมื้อก็ฟอกไตครั้งหนึ่ง สองสามมื้อฟอกไตครั้งหนึ่งอย่างสินะครับผม เลขป้านกป้านกอยู่ไสดัน อ้าวอยู่หม่องใดเนาะวันนี้จักหัวเนาะวันนี้ จักหัวล่ะแอดมินเฮา เลขป้านกเอาไว้ไสเนาะ โอ้นี่บ่เลขตาแซงเลขสี โอ้ย เดี๋ยวใส่เบื้องเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แต่ว่าบอกตามตรงครับว่าเลขป้านกนี่บ่ได้อีกครับผม บ่มีอีกเพราะว่าเพิ่นบ่ได้ฝันอีกโอ้ยตัวใดเนาะบ่นี้เนาะ
มีอยู่บ่เลขนะ
คือบ่เห็น
เลขเขียนอยู่บ่
มันเป็นอีหยังกับเพิ่นบอกเหรอ แอดมินทำงานบ่อันนี้ละเอียดเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ <laughs> แอดมินก็ได้ <laughs> หาก็บ่เห็น ก็ตามอยู่ในคลิปแหละครับผม เลขปนกก็ตามในคลิปแหละเนาะ เดี๋ยวพอเที่ยงหาเบิ่งให้ถ้าเห็นมี ของตัวเลขของป้านก
อ้าวบ่ได้เขียนแม่นบ่
แม่นแล้วบ่ได้เขียนก็บ่มีแล้วนะบ่จดไว้เนาะ
มันอยู่กับ อั่น บ่าวแอม
อืม ก็ไปจะนำอยู่นำจากบ่าวแอมน่ะ เอานะครับท่านผู้ชมเนาะ เพิ่นว่าจังไดแน่แอดมินมาอ่านให้แน่นี่โอ๊ยบ่เห็นหุงได้นี่ แต่อันนี้เพิ่นว่ามีเลขปะนกบ่ว่าซั่นแล้วก็อีหยังกราบสวัสดีกราบสวัสดีทั้งสี่สิบสองท่านเนาะครับผมเนาะแอดมินอ่านให้แน่เพราะเที่ยงคันบ่ได้ใส่แว่นตานี่อ่านบ่ได้อีหลีครับท่านผู้ชมคันโตขึ้นมาซ้ำนี่บ่ฮู้จักเลย
บ่เห็นก็บ่เป็นหยังครับ เลขป้านกแปดสี่สามสี่
อืมก็ตามมันล่ะครับผมเพราะว่ามีคลิปเดียวนั่นล่ะเพราะว่าเพิ่นบ่ฝันครับเพิ่นก็ เพิ่นป่วยตามจริงก็เพิ่นก็ป่วยเนาะเพิ่นเพิ่นไปฟอกไตทุกงวดทุกงวดดีๆครับท่านผู้ชมสี่ห้าก็ประมาณ สองสาม มื้อก็ไปฟอกครั้งนึง สองสาม มื้อไปฟอกครั้งนึงอันนี้ก็ไปฟอกมามื้อวานนี่ครับมื้อนี้ก็บ่เห็นว่ามี บ่ได้มีอันความฝันอีก ก็จะแม่นเป็น ความฝันเดียวล่ะครับผมเนาะเพราะว่าคนเฮาคันบ่มีความฝันก็บ่จักเจ้าตัวใดมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังเนาะ ก็เลยบ่ฮู้จักว่า <laughs> เจ้าตัวใดมาบอกก็จะเป็นเลขตัวนั้นล่ะครับผมเนาะเลขตัวนั้นล่ะแอดมินก็ลืมบ่ได้จดไว้ครับผม ปานกสามสี่แปดสี่ไหมแปดสี่ เห็นว่า จะคนอีหยังล่ะโอ้ยยังบ่เห็นหงเลยครับท่านผู้ชม
ภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษบ่เนาะ <laughs> เอาก็ เอาเบิ่งเลข อาจจะตรงกันบ่ ตรงกันบ้างเนาะของอันนี้ เลขของแมรี่ ของแมรี่ ให้มาสี่ห้าหกเลขซ่องเพิ่นงวดก่อนนี่เพิ่นว่าให้มาแค่สี่หกกับสี่หนึ่งก็ปรากฏว่าเพิ่นซื้อกลับไปกลับมาก็ถูกเนาะครับท่านผู้ชมเนาะงวดนี้ให้มาสี่ห้าหกเป็นเลข อัน รับนั่นแหละครับที่มีคนส่งมาให้แต่ว่าห้าแปดห้านี่เป็นเลขธูปนางพญาแล้วก็มีเลขสองตัวอีกสามจุดก็คือหกห้า แล้วก็เก้าสอง กับอีหยังเนาะตัวหนึ่ง <laughs> ก็เที่ยงก็ได้ <laughs> หกห้าสามแปดเก้าสองโอ้พอพอนี่วงกลมให้สีแดงผมได้ครับวงกลมหกห้านี่ โอ้แสดงคนคัดออกมาจากนี่แหละครับท่านผู้ชมแม่นอยู่เลขเลขชุดนี้ก็กับเลขสามตัวนี่จะเป็นตัวเดียวกันนะครับ พอเที่ยงอาจจะเป็นชุดเดียวกันแต่ว่าผมวงกลมให้เป็นหกห้าเพราะว่ามาสี่ห้าหกเนาะนี่ครับผม ก็ยังพอเที่ยงว่าไปละครับท่านผู้ชมป้านกเพิ่นบ่ฝันอีกพอเที่ยงกะมีคอมมี เอฟ ซี อันเขียนคอมเมนต์มาถามพอเที่ยงอยู่ดอกว่าให้ไปติดตามให้พอเที่ยงก็ไปแล้วเพิ่นบ่ฝันพอเที่ยงก็บ่ฮู้จักใส่เทศจังคลิปจังไดลงเนาะก็เลยก็เลยบ่ได้บอกแต่ว่าก็เขียนต่อไปอยู่ว่าป้านกเพิ่นบ่ฝันเนาะแต่ว่าหม่องใดที่ เอฟ ซี บอกให้ไปติดตามคือยังเลขแม่พามจังสีนาคน้อยจังสีพอเที่ยงก็ฝากไปติดตามมาให้เนาะเอาครับผมไล่สดนี่พอเที่ยงก็จะปิดไล่สดแต่เพียงเท่านี้เนาะบ่รบกวนเวลาของท่านผู้ชมแฟนช่องหลายเพราะว่าเพิ่นอาจจะไปตึกตองคิดซะก่อนว่าจะลงทุนน้ำตัวใดตัวใดเนาะก็หวังว่าให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาชมหรือว่าเข้ามาติดตามในช่องสตาร์ดา channel หรือไอสตาร์ channel ให้มีโชคมีลาภกับตัวเลขทุกตัวที่พอเที่ยงเดินทางไปหามาเนาะให้ตัวท่านจะซื้อตัวใดก็ขอให้เป็น เขาเป็นเลขท้ายของรางวัลที่หนึ่งของงวดวันที่วันที่หนึ่งธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าหรือว่าเลขสองตัวนะครับผมเนาะให้ทุกท่านโชคดีกันตลอดปีตลอดไปใกล้ๆปีใหม่แล้วครับผมปีหน้าก็ใกล้เข้ามาอีกแล้ว เดี๋ยวขอให้ท่านมีแต่ความโชคดีโชคดีเด้อครับโชคดีได้ถูกหวยด้วยเบอร์ได้จับเงินแสนเงินล้านต้อนรับปีใหม่กันเนาะครับผมเนาะ ช่วงนี้แห้งลำบากเรื่องโควิดโคหยังกระไดก็โอ้ยหาเงินก็ลำบากเอาคลิปนี้พอเที่ยงไลฟ์สดดีพอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าไลฟ์สดหน้าเนาะครับผมเนาะสวัสดีครับสวัสดีครับ มันบ่เห็นหุงแหมท่านผู้ชมขันไม่เป็นตาไปจังสี่ล่ะ <laughs> อันอันก็อันนี้ ว่าละแว่นตากูจะเคียไปใส่